วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ในบูชาขอบพระคุณในเช้าวันนี้นะครับ พระศาสนาจักรคาทอลิก ฉลองนักบุญอักเนสแห่งกรุงโรมนะครับ แม้ว่าเธอจะมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่สามถึงศตวรรษที่สี่ แต่ว่าเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงอย่างมากทีเดียว และชื่อของเธอก็ได้รับการขานนามในบูชาขอบพระคุณ โดยเฉพาะในบทเสกสินแบบที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเธออยู่ในช่วงยุคแรกของพระศาสนาจักรที่กำลังถูกเบียดเบียน เป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงและบรรดาสุภาพสตรีคาทอลิกของไทยเราหลายคน ก็ได้ขอให้นักบุญอักเนสนั้นมาเป็นชื่อองค์อุปถัมภ์ของเธอนะครับ พ่อเองก็อยากจะเล่าเรื่องชีวิตของเธอแบบสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับชีวิตของอักเนส หรือว่าอักเน่คือเธอมีความใสบริสุทธิ์ ดุจดังลูกแกะตัวน้อยๆที่ร้องเสียงดังคล้ายๆกับอักเน่อักเน่ก็คือ อได้ต่อมาก็เลยเรียกกันเป็นอักเนสนะครับ นั่นมาเป็นคำพ้องเสียงในชื่อของเธอนะครับ เธอเกิดที่กรุงโรมเลยนะครับ ในปีคศสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ได้มรณภาพเป็นมอสักขีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สามร้อยสี่ ตอนนั้นเธออายุเพียง สิบสอง ปีก็ถือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นสาวงามของกรุงโรมทีเดียวนะครับ และศพของเธอก็ฝังไว้ที่กาตาคอมของนักบุญอักเนสเองนะครับ ซึ่งที่ฝังศพของเธอนั้นอยู่ที่กรุงโรมตรงข้ามกับสถานทูตไทยในกรุงโรมนั่นเองนะครับ ก็คืออยู่ตรงถนนนอร์แมนตานา ถ้ามีใครมีโอกาสไปแสวงบุญก็จะพบความมหัศจรรย์เรื่องนี้นะครับ และเธอก็ถูกฝังไว้กับน้องสาวที่ชื่อว่าเอเมเรนเซียนา พวกเราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ นักบุญอักเนสนั้นก็เป็นองค์อุปถัมภ์ของผู้ที่เป็นคู่มั่น ผู้ที่ถูกกล่าวหาการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ และยังเป็นองค์อุปถัมภ์ของคนที่ทำสวน พ่อก็ไม่ทราบเหตุผลว่าเพราะอะไรนะครับ เธอเกิดมาในตระกูลขุนนางโรมันที่มีความมั่งคั่งมากทีเดียว และถูกเลี้ยงมาเติบโตขึ้นตามแบบของคริสตชนในสมัยนั้น เป็นหมอสักขีอายุที่น้อยมากสมัยการเบียดเบียนศาสนา สมัยจักรพรรดิเดโอเคลเชียนนะครับ หญิงสาวงดงาม ผู้นี้นะครับเกิดจากครอบครัวที่มั่งคั่ง แล้วก็มีชายหนุ่มมหาเศรษฐีหลายคน ได้หมายปองในชีวิตของเธอนะครับ และก็อักเนสนั้น มีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะ มอบตัวเองให้กับพระเยซูคริสต์ก็คือการถือโสดเป็นพรหมจรรย์นั่นเอง แต่ผู้ที่จับตามองเธอนั้นก็เป็นผู้ที่ มีอำนาจมาก และก็ กำลังเบียดเบียนผู้ที่เป็นคริสตชนทุกคนนะครับ และตัวอักเนสเองก็เป็นคริสตชน ซึ่งสมัยนั้นก็ยัง ห้าม คนที่เป็นคริสตชนนั้นถูกห้ามในอาณาจักรโรมันนะครับ ผู้ว่าราชการของโรมันตอนนั้นที่ชื่อว่าแซมโปรนิอุสได้ เรียกว่าต้องการให้เธอละทิ้งความเชื่อ ละทิ้งการเป็นคริสตชนแต่เธอก็ไม่ยอมนะครับจึงจับเธอนั้นเปลือยกายไปตามถนนและจะส่งเธอไปยังที่บ้านโสเพณี ในช่วงนั้นเธอสวดภาวนาอย่างมากทีเดียวนะครับและยึดมั่นในพระเยซูคริสต์จึงเกิดอัศจรรย์ขึ้นที่น่าทึ่ง ก็คืออ่าเส้นผมของเธอนั้น ก็ยาวลงมา ปกคลุมร่างกายนะครับฉะนั้นแม้ว่าคนต้องการจะ เปลือยร่างกายของเธอแต่ก็ไม่สามารถที่จะ ทำได้นะครับแล้วก็มีพวกชายฉกรรจ์หลายคนต้องการจะ ปลุกปล้ำเธอเลยนะครับ ก็แม้กระทั่งว่า ลูกชายของผู้ว่าราชการคนนั้นก็ต้องการที่จะ ทำสิ่งที่ไม่ดีกับเธอนะครับแต่ในช่วงนั้นก็บุคคลที่จะทำร้ายเธอก็พิการตาบอดกันไปตามๆกัน แม้กระทั่งลูกชายของผู้ว่าราชการคนนี้ก็ถึงแก่ความตายทีเดียวแต่อักเนสวอนขอพระเยซูคริสต์ให้เมตตาเขาเขาจึงฟื้นขึ้นมาอีกนะครับผู้ว่าราชการแซมโปรนิอุสนั้นโกรธเคืองมากที่ไม่สามารถทำอะไรอักเนสได้เลย จึงสั่งให้ประหารชีวิตเธอโดยการนำเธอไปเผาไฟ แต่ว่าไฟนั้นก็ไม่อาจทำลายชีวิตเธอได้ ในที่สุดจึงสั่งให้ตัดคอของเธอนะครับ และร่างกายของเธอนั้นก็ถูกฝังเอาไว้ที่ถนนนอร์แมนตานานะครับพร้อมกับน้องสาวเพราะน้องสาวเอเมเรนเซียนานั้นก็ได้ร่ำไห้ เพราะว่าความโศกเศร้าที่พี่สาวจากไปนะครับก็ถูก ถูกฆาตกรรมเช่นเดียวกันนะครับก็น้องสาวของเธอเอเมรินเซียนานั้นเราระลึกถึงในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมพ่อก็จะนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ฉะนั้นแม้กระทั่งว่าศพของเธอฝังเอาไว้ ที่ ที่ถนนนอร์แมนตานานะครับในสุสานแห่งนั้นแม้กระทั่งลูกสาวของจักรพรรดิคอนสแตนตินก็มี ความเชื่อนะครับเพราะตอนนั้นลูกสาวของจักรพรรดิคอนสแตนตินเป็นโรคเรื้อน แล้วก็ได้ขอให้อักเนสรักษา และในที่สุดก็ได้รับการรักษา ให้จงหายนะครับนักบุญอักเนสนั้นเป็นนักบุญที่มีชื่อเสียงมากทีเดียวในประวัติศาสตร์ของพระอาณาจักรคาทอลิกและพ่อเองก็นำเรื่องราวสั้นๆนี่แหละมาเล่าให้ฟังอยู่ ทุกๆครั้งทุกๆปีนะครับและในวันนี้เราฟังพระวจนะของพระเจ้า จากจดหมายถึงชาวฮีบรูซึ่งเตือนสติเราอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าพระศาสนาจักรไม่ว่าในยุคใดนั้นก็ ถูกเรียกว่าถูกการประจนถูกการกลั่นแกล้ง จาก เรียกว่าซาตานทีเดียวทำให้เราต้องละทิ้งความเชื่อแต่ว่าจดหมายฮีบรูในวันนี้เตือนเราอย่างหนึ่งว่าถ้าเรามั่นคงมีความหวังในพระเยซูคริสต์เรื่องนี้ก็ดุจดังสมอที่จะมาทำให้เราไม่ ต้องสะทกสะท้านหรือหวั่นไหวไปได้เลยฉะนั้นวันนี้ข้อคิดที่สำคัญของเราก็คือนั้นแม้ชีวิตเราจะเกิดพายุร้ายดุจดังที่เราอยู่ในเรือ แต่ว่าพระเจ้านั้นเปรียบเสมือนเป็นสมอแห่งความหวัง และสมอนั้นจะทำให้เรามั่นคงนะครับ สมอนี้จะทำให้ดวงวิญญาณของเรานั้นผูกมัดแน่นอยู่ฉะนั้นวันนี้ฮีบรูบทที่หกโดยเฉพาะข้อที่สิบเก้านั้นจะต้องเตือนสติเราวันนี้ถ้าชีวิตเราเกิดพายุร้ายเกิดความสับสน เกิดการถูกทดลองในความเชื่อเราจะไม่หวั่นไหวใดๆทั้งสิ้นเพราะเรามีพระเยซูคริสต์ดุจดังเป็นสมอเรือ ที่ ยึดมั่นเราอย่างมั่นคงอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับวันนี้ถ้าเราก็คิดง่ายๆก็คือเรามีใครล่ะที่เป็นสมอแห่งชีวิตนอกจากพระเยซูคริสต์เท่านั้นนะครับที่จะทำให้เรายึดมั่นทำให้เราไม่สั่นคลอนแม้เกิดพายุร้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับในวันนี้ถ้า พี่น้องก็ได้ติดตามข่าวคราวของพระศาสนาจักร เราก็จะเห็นว่าปีศาจมันไม่หยุดทำงานนะครับ มันต้องการที่จะทำร้ายเรา มันต้องการที่จะทำให้เราไขว้เขวโดยเฉพาะในช่วงพระศาสนาจักรที่เป็นปีศักดิ์สิทธิ์ที่พระเป็นเจ้าประทานพระคุณประทานพระพรต่างๆมากมาย แต่ซาตานมันก็ยิ่งทำงานหนัก มันไม่หยุดยั้งนะครับ ทำให้เรานั้นที่สั่นคลอน แต่ว่าเรามีสมอของพระเจ้าที่จะทำให้เรายึดมั่น ขอให้ความเชื่อของเราความหวังของเรามั่นคงแบบเดียวกับนักบุญอักเนสนะครับ แม้ว่าเธอจะเป็นหญิงสาว ที่เรียกว่าบริสุทธิ์ผุดผ่อง และก็ยังอยู่ในวัยเยาว์ แต่เธอก็มั่นคงมากในความ ความเชื่อในความหวังในพระเยซูคริสต์นะครับ ฉะนั้นจึงวอนขอนักบุญอักเนสได้ช่วยพวกเราทุกคน และในวันนี้พระวรสารเราก็ฟังจากมาระโกบทที่สองต่อไปนะครับ ที่พวก ฟาริสีต้องการที่จะมาจับผิดพระเยซูคริสต์และ แม้กระทั่ง บรรดาศิษย์ต่างๆของพระองค์ก็ถูกเบียดเบียนถูกกล่าวหาว่าทำผิดกฎเกณฑ์ของกฎหมายโมเสสต่างๆ ทำงานในวันเสาร์วันซะบาโต แต่พระเยซูคริสต์ก็อยากจะบอกเพียงสั้นๆว่า พระองค์นั้นเป็นเจ้านายเหนือวันซะบาโตด้วย ฉะนั้นกฎเกณฑ์ในชีวิตที่เรามีอยู่ในแต่ละวันอย่าให้กฎเกณฑ์นั้นมาเป็นโซ่ผูกคอเรานะครับ เราต้องใช้มโนธรรมอย่างเด็ดเดี่ยวในการเจริญชีวิตแต่ละวันนะครับ วันนี้ก็ ขอให้เราได้ รื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในความเชื่อของเรา แต่ข้อคิดสำคัญที่พ่ออยากจะให้ในวันนี้ก็คือ ไม่ว่าเราจะเกิดพายุร้ายในชีวิตอะไรก็ตามที่มาท้าทายชีวิตเรา เราก็ขอให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปด้วยความหวัง ซึ่งจะไม่ทำให้เราผิดหวัง ดุจดังนักบุญอักเนสในวันนี้นะครับ ในบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ พ่อถวายบูชาขอบคุณ สำหรับผู้ที่ใช้นามนักบุญว่าอักเนสนะครับ และพ่อคิดถึงเป็นพิเศษก็คือบูชาขอบคุณสำหรับ มาเซอร์ บุญรักษานะครับอักเนสบุญรักษาเจ้าคณะแขวงแห่งคณะมาเซอร์เซนต์ปอนเดอชาร์ตนะครับ ก็ขอให้ท่านมีพละกำลังกายใจและมีกำลังเป็นสมอที่จะให้หลายคนยึดมั่นได้นะครับ ก็ภาวนาสำหรับบุคคลที่มีชื่ออักเนสทุกคนสำหรับอักเนสวัชรีกิจสวัสดิ์ด้วยนะครับ ผู้ที่ ทำงานที่อุดมสารต่างๆขอให้ได้นำข่าวสาร ที่ทำให้เรามีความเชื่อมั่นคงในศาสนาจักรและยังมีอีกหลายคนที่ชื่ออักเนสนะครับไม่ว่าใครก็ตามแม้ว่าพ่อจะไม่ได้เอ่ยชื่อ วันนี้ก็มาเสริมบุญรักษาเองนั่นเนี่ยก็เป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยก็ขอภาวนาให้มากเป็นพิเศษนะครับ และขณะเดียวกันก็ถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยทุกคน ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือโดยเฉพาะผู้สูงวัยทุกคนก็ขอให้ทุกคนได้มีพลังกายพลังใจที่จะให้ยึดมั่นความเชื่อในพระเยซูคริสต์เป็นความหวังดุจดังสมอในชีวิตและมีกำลังใจในการเจริญชีวิตทุกๆคนนะครับในช่วงนี้พระศาสนาจักรของเราเองแม้ว่าพระศาสนาจักรท้องถิ่นก็โดนพายุร้ายต่างๆจากแผนการของซาตานนะครับแต่ว่าเราจะต้องมั่นคงด้วยกัน ทุกๆคนนะครับขอพระเยซูคริสต์นั้นได้เป็นสมอนำทางชีวิตกับพวกเราทุกคนขอพระเจ้าประทานพร อาเมน